นี่เนี่พี่น้องข<ฮ>องเตรียมอะไกรก้างเตรียมไะไเท่านี้นี่ยแหละนุม่มไอซมปุ๊กหนึ่งมือกลั่มดับล้วพี่น้องเมื่อกวดกิโตมกอ่าห <c oughs> มักหน้าสีดำตัวนี้ตัวนี้นุม่มใหม่นุ่มใหม่ดองตัวไปหาใหม่ใหม่เนี่ยนุ่มใหม่ตัวบาไปหานุ่มใหม่ลำหมอกหามาก,กับวัวด็กแกงตัเห็ดเป็นทงไว้ตัวนี้ปลากระเตาแม่ว่าปีบา้าทามีปลาเระตาูเอามาหนึ่งวัวต่งตำหลักสิบตำเองนมันมีวัวร้ายก็เลยใหญ่ซันแม่เอาข้าวเหนียวไปทำ ปากกาเตาไปจีกุ้งเทวตสิกุลที่อ, <c oughs> อยู่จากสมินปุกอยู่จากรถมเหะาาปากกาเตาพี่เนาะในตำเพื่อนึงเอาไปนี่พี่ตำเดียวจังสิแนกันอยู่กุ้งเทวนี่ปากกาเตานมัยอีเมลมาจากกกหันดอกเห็ดสองถุงมือระตากีเมเนี่ยกระตุ่มใบสองถุง้นะวกเฮ็ดใบสี่ถุง,ถง,ถงเป็นหกถุงสองสี่หกเป็นหกถุงเพ่งอันนี้ ันี้เปนของดีของเสบประจุอันนพก่น้องมันแสบก็คุดมึนนี่ขันสืกอ่ามันหาสิบพันเกือบพระมันหาสิบพันแต่ว่าหาเอยนี่เกือบรอยหวานครับเนาะขันสื่อเกือบดอยหวานแต่ว่านี่หัวเกาคุดอีเมนเหมือนนี้ม่อยากอยากอ่อนอยากบวมน้ำเอาไปเดือดเอาพี่น้อตัวนี้มีนะพังดีนปแบบมันหัวอ่อนงามเลยมีเมกับไข่ไหาย นี่แต่ว่าม้ามันมันนหัวใหญ่ซรัพย์ในกะนี้เดี๋ยวจะเอาไปเห็ดกินเอาไปกินน้ำกันไปสุกุนพี่น้องนี่เลยตุกเกาเข้ากันซีหาหัวนี่แหละนักเติบไปหนี่งปคันซื้อก็แม่งเกือบร้อยกว่าบักเกือบบักเกือบน้องใหม่ในโฮกทูมปากกตะวันใหม่สมเอาพุงหนึ่งอาพุงหนึ่งแต่ว่าสิเตรียมเครื่องน้ำพี่น้องสิเมียนเครื่องซุ้มไรนุ่งเดาตุบเดาสิเมียนใบดั้งคือเก่า อย่า scream, you, ดิเมย์เราบุยให้เราเมียนหายนู้นแล้วน hmm ี erecht. ่ดิกระเป๋าตัวนี้ตัวถือตัวนี้มังถือมากอะถือตัวนี้มากไปก็จะถือตัวนี้ไปถ้าบักเครื่องเนจะใส่ใส่หน่อยบวยเอากระเป๋าเจี๋ยกระเป๋าผ้ายนะนี่าเอาทงเดียวเนี่ยก็ใส่ของหนักใส่เสื้อถ้าเบิ้งเสื้อกระซินุ่งนุ่งตัวตัวนุ่งม่าเนี่ยเสื้อสีเหลืองตัวเก่าก็สูงเมื่อไนร่บุยเอาเครื่องไปจะโตจะเห็่หน้าอ้อมพอ มันนาวนะพี่น้องสิเตรียมเครื่องก่อนสิเมียนเครื่องเหมือนคองแล,ล้วกกสิจัดคองแล้วสิเอาสิเมียนมานีให้ลูกชายมาเตรียมคองนะมันก็มาเตรียมเลยพี่น้องตรงนี้ผมก็อยากคัดด็กก็ชมข่าว่าไปบาบอจักขวบอีเดียดังแมวมาเนี้ยสิจัดเครื่องเลยพี่น้องเนี่ยจัดเครื่องจัดคองทั้งนี้ที่เอาไปกัสิ ถุดนั้นเอาไปกับสิเมียนใบนะเดี๋ยวมันหกจะเอาเข่าหลางเขายังใบทรงค่ะควาบบวลพี่น้องเอ้ยมาอยู่วานสามเดือนนุ่งทรงตัวนุ่งมาบัวไล่บางนุ่งหม่านุ่งไหลนุ่งเมื่อนุ่งบัไหลขวบบวลแห้งจะแบบอยู่วานห้องกินข่าวเสพนะเอาสบายดีปลาดุ่งกันเตรียมของกับพี่น้องจัดของก่อนเนอะเตรียมของจัดของก่อนจะเอาขึ้นเรือนใบตัวได้บัวนุ่ง จนเด fate, ็กพี่น้องเตรียมโค้งเมียนเครื่องจนเด็กม so nah <uch la> <canal> ีกระไข่นอนไห้อยู่เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นอยู่แต่ว่าโค้งโบราณเราพี่น้องเฮ้ยโค้งน้อยเดียวนะแต่ว่าเตรียมเตรียมเสื้อผ้าตัวนะโค้งโบราณเราพี่น้องแต่ว่าเสื้อผ้าที่อยู่เฮือนตะเก็บเนียนอะไรย่างตะโตนุ่มืุ่นอะไรโต ส่งขยะา,าให้วะบ,บ,บีปับอฟิตกเครื่องให้เอาใส่นดํากันสขึ้นนอนเนี่ยพี่น้องมันนึกสีฮอดซีถุ่มเลยแต่ว่พรมทะเลก็เป,เป่าวิถิงซะมันมีกับไข่กับซออยู่อยากไปมีเตืนเอนอีกเจอกันมือ่อื่นเด้อพี่น้องบาทะเลอีกเนาะคืนนอนก่อนมือ่อื่นเตรียมตัวไปออกเดินทางแต่ว่าคลิปกับวิรุ่งซัมอัพคลิปไปเอาไปแล้วว่บ ฮ่องพอปีกไปจนเด็กจนเดินมาเสิรุงเลยฮ่องคอยอัพอะบรอื่นก็จังสิรุงแต่คลิปนี่ห่างเสิรุงอื่นคือการเมอร์พี่น้องแต่ว่าถ้าเบิันมันสิรุงอะไรคลิปอัพยากยากก็จะด้วยด้วยถุงหนึ่งนะด้วยหุกมุ้มันอัพอะไรเลยเดี๋ยวนะขึ้นนอนก่อนมันเลิกแล้วเปลี่ยนเสาเลยพี่น้องเปลี่ยนเสามาตื่นแต่เด็กมือนีงเจ็บท้องตื่นตื่น หูมืออีแม่ตื่นดิหูมือม,ม่มีไข่ไม่มีไข่คือนี่ไม่แต่ไ่มีมีกับผัระมาหาไข่แต่มืรอะพาอมหา,มหาลเลยกะเพามหาเนี่ยไข่เลยเย็นอี๋โอ้อยไทยเย็นแน่นอยู่เลยขันเย็นแน่นไยยอไ หนึ่งเขาพี่น้องก็จะนอนชวยเขาอีเมลราคาเมู่าปอี่าปะวานเบื้องปลายมันมันมาวาวานบานอยู่อืมกินบานบานกินอีกินเป็นจา์อืมนะกูแค่กินปลายน่นไอ่าโมเดสีโมด้กินสัโอ้โเดี๋ยวมือดำดำ เมื่อค,คุณใครทานมาในดำไม่ดีดอกหาโมเข่งเลยใช่น้องเอ้ยแต่วันยังมืดมืดนขันยานเป็แดงไปหาหมูเข่งกับแห้งแจ้งเลยใช่ไหมเนาะยามะนาวเนี่ยมันแบบมัน,มมน,มมน,มมนึ้นเลิกูจะไาหาหมเข่งฉันจะไปตุงเทพนะยังให้ไปอยู่ไหมยังให้ไปอยู่บ่ฉันไปไทยล้ว ถ้่แม่บุอทาอีเมลจะให้ไปบ้าพี่น้องจ้าว่าบอยากให้ไปบอยากให้มาบูญักขวบัจำเป็นนี่แหละตอกจะหางเขาีพีบอกปุ่งอันเมียวก็เม่วต่อไปบัวเนี่ยว่นอยู่ใช้ใช้นน้ำนตันี้ แน่ใหญ่ไปพักไปใคไปมัดกัน่ไดแ้นะมาเมวใหอีก็ยบุกอนตเอง่พี่น้องมึงเขาแล้วก็แกนมอีเนีพราะว่ากินกินอะมาคืนไปกินตามสมก็เด็กหน่อยชนะเย็นชาหนาวอยู่บ้านในหนาวอีดีดอพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งยูทไทยันสีหนาวอยู่ ประเทศไทยนี่นาวมาเกินหนึมืองหนึ่งโซงมือนะปีที่แล้วอยู่ไทยหนาวประมาณสองสามเมือ,อยุงเทปตอนเห็ดงานน้ำทักแกหนาวมืองหนึ่งโซงมือดีใจเลยเข้าหนาวอยู่มันโหอากาศที่ประเทศไทยแบนฮ่อนอี่เดี๋ยวดอกคลองกับเตรียมแล้วแต่เตมื่อคืนนี่พี่น้องเลยคลองม,งม,มีอยัางมีต้นไมีดองกต้นไมยสมมั่นเสะ สุดอีแม่ว่านี่ก็เลยได้เติบแต่ว่าหนึ่งแน่มาขึ้นเ,เตรียมช่วยเขากันเนื้อน่ช่วยเขาก็ะน้อง เราว่าเขาหน่อยเิ็มจิ้มไงเห็นมันไหลเอาแกงาไห้าอุ่นว่ใส่แบบหมูอบบ้านนี้ว่าบีอะไรใส่หมูอบอุ่นนะใส่หมูอบซะอุ่นแกงลงมาให้พี่น้อง มักบววบลงาดีวนะมักบววใส่เลยนพดนผลหมักบววไปมากแต่มือพะ่ะมือไปบานงานนี่โอ้โบ้านนี่กระโตอีิหดบีบัเห็นมันไปดังโตแบบใส่ใบใส่เกียงอมามัอุ่นใส่ซะไปกินเกมงกม่ก่อนไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ย ของแซ่บบ้านเฮาน้องม้ใหม่แล้วนี่ยวับปีก็เอาอยู่สวนคือว่าคำว่าหาน้องไอ้มันกะทอดแกงอยู่เด้อพี่นะจะแบบอยากไปหาของย้อนมามันเป็นตะมอนหาหน่อไม้เวลาเห็นมันกหมดแน่น้องใม้ไผ่ป่าแต่มันฉีดเสพกลัวน้อง้อันนี้สำหรับ บางคนเขากระบาเปัวนี่แสบพี่น้องเลี๋ยวแต่คนหนักแต่สําหรับข่อยน้ำไม้ไผ่ป่าแสบกว่าหมูแจกนะพี่น้องแจกมบ้ามากนะดึกดุ๊กแต่สีเครื่องพวกนี่เริ่มแจกนะเตรียมจะหาเตรียมตัวนุ่งเครื่องอาบน้ำเสียอาบไหลวันนี้คือมันหนาวยามมาสุมเตรียมตัวเตรียมแต่เรค้องเราไม่ยั้งหรอกเสื้อก็สิ เอาไปตัวหนึ่งะว่าเสือเอามาสองตัวก็ไปตัวนึ่งนุ่งข้าวขีนตัวหนึ่งมัธยเครื่อง,งที่เสียเอาไปหาเตรียมโต๊บันลูกชายตื่นนะเพียงลูกชายกำลังตื่นนะ้าแม่ห่มเสือเมย์อุ้ยหุ่มไงหุ่มสัญญาเมยมม์ได้่ะหุ่มเอาไปห่มเร้อมแล้วกระนี่นนตบเออตบปันปป่นเครื่องเสียไปกุ้งเพเล่เพเล่ ย anyway, uh, yeah, right ันถือป้าลูกชายเลยพี่น้องห้ลูกชายอยู่พี่แม่แม่ไปบ่นก็เอยว่าไปดูฮ้เงินเลยเยฮ้าเงินกับไรดอกพี่น้องเอ้ย้าวปีมีนะกับไรเงินก็แต่ลดกดกับไฮโดน้อยเดียวนงหะให้ตดกใส่หน่อยเดียวปัไปนั่นไปนี่แล้วนี่ไปนั่นนี่แล้นี่ที่อดแม่บ่อ ตน้อยกะใหญ่แล้วกะให้แม่บ่ายดอกพี่น้องเอ้ยบ่ให้แม่กอดแม่คันใหญ่ให้บายอยู่บัดใหญ่ให้กอดบ่ฮะหน้านี่กับแม่นกับแม่นะาปงพัอเตรียมไปโรงเรียนน้องเฮาสิไปโรงเรียนแม่กสิไปกรุงเทพฯแล้วมื้อนี้วันหยังค่มื้อนี้วันค่ที่เก่าเนาะนบ่อ พี่เกาะเนาะเบกจนไอออกจากป่เาเพราะมันเย็นที่น้องเอ้ชัดอากาศเย็นไข่ดูททยเ,เย็นยังเสียง่ขอยู่ทยเยนเย็นกับเย็นน้ำมือมีมีกับไข่ซะท่านในไทยกับมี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 ท่านในดุกมีแต่เสียงไฮ้วดขืนมีมีกันไข่ขีงห่อนบนดลบดเอาชิมแล้วเอาให้น้องนิว่วไปหอยก่อนแต่เสื่อมมัน น้องอันน้องอันมาสิไปส่งพี่น้องสิให้น้องอันไปส่งพอน้องอันเราจะส่งพีชมาสิไปนำโดดเที่ยวพี่น้องอันมาสิไปส่งก็ได้ส่งยุคิวรถปากเซกรุงเทพเพราะว่าสิได้ขี่ปากเซกรุงเทพมันจังโมเดียหิวคองจังไรต่อนะพี่น้องหอดลงลงอยู่งช่องมิกอะเาหิวคองนะเฮาก็ลงแต่ห้าตัวห้าคองห้าก็ยังในโดดจำพัดได้ก็ขึ้นไปโดดคือขึ้นแล้วกระบอกหิวชิงหูคอง เสือไปเลยเสือไลยถูกมานั่งอยู่นี่แล้วกระดาษถูกฮาลุกไสเอวหน่เนาะผมเรียนมัน่อยตาอันตัดแบบนี้เด้อผมมันเด้อตัดคือแม่ตัดมันจังสันอันตัดหายไม่ตลบเน่าคือนกอดเลยช่วงเนาเครียดมันก็จังสันจัวเสือแต่ม่อมินเหือไม่ได้เด่นเหือได้ตรงนี่มเป็นคนเหืออะไรแม่เหือหน้าแห้ง หน้นกระเตียม้าสวยนะสวยตาเตรียมอาบน้ำไปแล้วไปกินเขาเจอเวลาเดินทางก็บ่อยากกินภาในเนอกพี่ก็อยากไปกินเฟอร์พาตมารทรงเพบุกเคยเขาในเมืองจักเถือพี่นนอะสิไเอเบปักเซสือคลองแล้วก็อยากกินเฟอร์กันสิได้กินพี่นนอะขนมอันทาแวกินก็กินอ่า,าเบิ่งตอนเดินทางเลยพี่น้องนี่ สีดาลูกชายแล้วก็ลูกชายก็ค่อนดื้อน้อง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 นี่พี่น้องสีเอาเบิ่งเสือผ่าสีเอาไปกับเสือผ่าตัวหมาอันนั้นนี่ตุ้ดปากให้ทุ่งไปกระเป๋าสิใส่ทุ่งยางนะก็สหยัดใช้กระทุ่งอันนี้เลยกระทุ่งกันซะตัวนี้ก็มีน้องม้อีมัานน้องม้ชมอันหนึ่งนนะกล่องนี้ ใช่นี่เสือตัวนึงสุดย่างละสุดพี่น้องแต่ว่าเอาสินตะปูไปอันหนึ่งเพราะว่ามันยูป่านกับปนุนปนุ่นคนซะนี่มีกับท่านตื่นนีมีกับไห่ข้างหนึ่งตื่นข้านึ่งไห่ไข่วัดขึ้นขึ้นนี่จะเสียงไห่มืงเสานี้ขึ้นมาห่เฮงหดีมึงเข้าหงบ่มึงไปใช้เสาร์ง่เมื่อยแล้วก็เลยนอนเมคืน ไปห้องน้ำเนาะอันนี่คือมาหายแท้แบบกูบาสิรงมากกันนึงน่งในอินเสียงมื่อกีนี่หายอบบข้างหึงเนื้อของของน้ำ,น,ำนี่แหละพี่น้องเตรียมของจิบไปอีกไทยแล้วเอ,อแา,าวแวงตื่นของพี่ตาลแต่ว่าสิถือไปน้าพี่ตาลเน้หาหอยใส่อยู่วานเนี่ยแต่ว่า บัตรโอมากหรือว่าอีเมลมากก็จะให้ผมเพื่อนเอามาเอาเพรารว่างแบเบิ้น้ำทางไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องถ่ายคลิปอย่างอัพคลิปนาแต่ว่าบอกหูว่าซิมไทยควไม่เสิไทยได้ที่บอกมาสามเดือนเลยฮะกูเ่าเคยศึกาแต่ว่าซื้อไปเพื่อโดนมานึ่งอโอมากกังสี ไฮโปโอถือมาเพราะว่าช่วงนี้มันก็วันได้ไปให้ไปหน้านะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นนำ้ำย้ำแดงนะบ่คือย้ำพุนนะพี่ตาเนาะเห็นเราผมเข้าไปหน้าย้ำพนุนลก็เดือปไปยังมีอีกเยอะย้งไงพวกพักก็มาอีกรอบนี่ก็จะให้ผมพึงม่งถือมาให้ปโอถือมาคันโปโอซิมาเนื้อผงซาสโซกอยมากระชับซาสก้สอ,อยถือมานี่นะพี่น้องเตรียมของเตรียมหาอาบน้ำ เตรียมกินเขาจ่าเอกก่อนจ้าแม่พี่น้องตื่นพันยังขิงหอนอยู่มีมีไข่เด้อพี่น้องนะป้าลูงเอ้ยมีมีไข่เด้แถาสิไปปลาเลยสวัสดีป้าดลูกขนาดบางคนหูหูเป็นยังแบบว่ายังโศกพี่น้องคอพึ้นไข่ไข่แต่มือพอมากจนหอนเลยนี่ไ่ก็พองว่าจะขึ้นบ่ได้เป็นยังกลางคืนเพราะว่าอันนั้นมันจเป็นยังมากลางโอ้โหอีลาไขว่เนี่หนุบหาดหนุบเนี่ย เราไปไเอเด้ออยากไปหาเ่าบอ่ะไปหาพญเกนบ่ฮะนังมิมิไปหาหญเกนบ่เอ้าไปเด้อไปหาพญเกนไปบอ่กบเบยีหลาัมันโกรุมหดแกบเนี่ยนากยีหลากบอ นี่เด้อเด้อมีมีเป็นคนแบบงี้แบบนี้เอ้าแห่งเห็ดแห่งเห็ดเอ้าเอ้าแห่งเห็ดเอ้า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 แข่งเห็ดเอาแห่งเห็ดเอาละค่ะเอ้าเอ้าเอกแข่งเห็ดเห็ดจังไรบ่เห็ดเช้าเช้างบ่เอ้าเอ้าปวดเอ้าไม่เหรเห็ดจังสัรน่ะไม่เหรอี้เลยเอ้าแห่งเห็ดเอารับตาซักรับตาซักเผื่อกเปือกมมาบอไปให้มีไปเอ้าอ้ยดี่ดอกกู

เอาแล้วก็พามือใส่หรอกน่มาชิยังหุ่มยังไงชิ้ยังห่อนยาห้กินอีกอ่ะเกีงเม่ดจนมันเย็นอ่าเดี๋ยวนอนสัเอาอาวสไจังสันอักยมตัดจเพสไปเปิดเอาเอเอาเอาเจังอาอันน่ะเอาเอาเป็เป็นเทศี่สิบหนอ่งคิดไ้แน่คิดอั หนีเด้ออยู่คือแบบเสบตานี่เนาะนางเอ้ยววานเธอเดียวิวมาแหละกำลังจะไป,ไปพี่น้องเอ้ยแบบคันเด้ละสิไปคิดเงาะเวลาสิมาคิดเงาะเวลาสิไปก็คิดเงาะคันไปวิดกับใครนี่น้ามาวิดกับใครนี่อ่าสิไปเด้อถ่าไปก่อนเด้อไห้ไปปลาลุงก่อนเดี๋ยวจบคลิปไปเด้อมาที่ละให้ไปลุง ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องปาลาดุ่งเด้อที่เขามาติดตามเด้อเจอก,กันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีมีขอตัวลาไปก่อนมีมียังไข่เด้อนี่เด้อ <c oughs> จบคลิปไปเด้อพี่น้องบุกกม็มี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 ท่านนี่ตื่นตื่นอะไรแต่ท่านนี่ออกจตกว่านอนมันเย็นอากาศเย็นเย็นเย็นแหงอี๋แต่ว่าวอยู่ไทยไม่กล่องไม่เพื่อนแบนี้อยู่ไทยฮะน้ำบริเนาบริยินนะหมดนะ บจบคลิปไปเด้อขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามมาชมในดาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนเดินทางบ๊ายบาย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 